ก่อนจะไปรับชมนะครับผมก็จะมีวิธีการเข้าเกม CBT นะครับมีการแจกลิงก์ดาวน์โหลดอีเมลไว้ให้นะทุกคนก็คือเวอร์ชันสำหรับทดสอบ CBT ผ่านระบบมือถือระบบ iOS นะครับเมื่อผู้เล่นดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับ แอปพลิเคชัน Test Fight จากลิงก์เสร็จสิ้นแล้วนะครับให้คลิกลิงก์นะครับสองนะครับเพื่อดาวน์โหลดเกม Moonlight Blade เวอร์ชันสำหรับทดสอบ CBT ผ่านแอปพลิเคชันนะครับทุกคน เมื่อผู้เล่นดาวน์โหลดและอัปเดตเกมเสร็จสิ้นก็สามารถล็อกอินผ่าน Garena ไอ ดี ที่ลงทะเบียนไว้ได้เลยนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดข้อมูลตรงนี้ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะทุกคนสามารถเข้าไปอ่านได้เลยเห็นไหมเขาก็จะบอกหมดเลยนะครับการดาวน์โหลดเกมเวอร์ชันสำหรับทดสอบ CBT ผ่านระบบมือถือนะครับนี่เลยนะเขาจะแบ่งไว้ให้เลยนะครับระบบ iOS นะครับนี่เห็นไหมเมื่อผู้เล่นดาวน์โหลดและติดตั้ง Test Fight จากลิงก์เสร็จสิ้นนะครับขั้นตอนดีมากนะครับทุกคนก็ละเอียดมากๆระบบ Android ผู้เล่นจะได้รับลิงก์สำหรับดาวน์โหลด เซิร์ฟเวอร์ CBT ใน Tester โปรแกรมผ่านทางอีเมลนะครับทุกคนก็ง่ายมากๆเลยยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งตรงเนี้ยไว้ให้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทดสอบระบบ CBT ให้ดูนะครับนี่เลยนะครับ Moonlight Blade เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ระดับพรีเมียมใหม่ล่าสุดจาก Garena นะครับเปิดให้ทดสอบเกมแล้วนะครับในเวอร์ชั่น CBT รูปแบบภาษาไทยด้วยนะทุกคนคือแบบโคตรดีนะฮะ Moonlight Blade เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับทุกคนก็ระดับพรีเมียมนะเปิดให้ทดสอบเกมในเวอร์ชัน Closed Beta นะครับโดยมีระยะเวลากำหนดเปิดให้ทดสอบเกมก็คือวันที่วันนี้นะครับก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเนาะถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนครับอ่าโดยมีกำหนดการเปิดให้ทดสอบเกมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก นั่นเองนะครับให้ทุกคนนะครับเข้าไปร่วมเล่นกันได้เลยนะอันนี้ผมก็เล่นแล้วนะครับทุกคนคือต้องบอกก่อนนะครับว่าอ่าเมื่อทุกคนเข้าเกมมานะครับภาพคุณภาพเนี่ย จะไม่สวยนะครับทุกคนคือเรียกง่ายคือประมาณว่าภาพไม่ชัดที่สุดนะครับถ้าเราอยากให้ภาพมันชัดที่สุดนะครับก็เข้ามาในตัวเกมก่อนนะเดี๋ยวผมจะสอนเลยแล้วกันเนาะอ่ะ แต่มือถือผมมันไม่ค่อยแรงมากนะทุกคนถ้าภาพมันกระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกลับไปแบบให้ภาพต่ำต่ำลงนิดนึงนะครับคุณภาพต่ำลงนิดนึงแต่ก็ยังโหดอยู่ดีนะเล่นได้ลื่นๆเลยถ้าปรับ frame rate นะครับทุกคนอ่ะ โอเคนะครับเมื่อเข้าเกมมานี่เลยเห็นปะอันนี้คือผมปรับไปแล้วนะครับภาพมันก็จะชัดระดับ เอช ดี เลยนะทุกคนเห็นไหม คือแบบมันชัดมากเลยนะอ่า แต่ว่าถ้าโทรศัพท์ใครไม่ไหวนะครับคือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกมาเนี่ย อ่าเขาจะปรับไว้อยู่ที่นี่ต่ำนะครับหรือว่าระดับกลางเนาะเพื่อที่จะให้โทรศัพท์ของทุกคนเนี่ยลื่นๆนะเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยถ้าผมปรับระดับนี้นะก็คือลื่นๆเลยนะสังเกตไหมทุกคนลื่นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แต่โทรศัพท์ผม <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอ่าเดี๋ยวผมจะไปเล่นใน Emulator บนคอมก็ได้นะทุกคนแต่ว่าเวอร์ชันนี้นะครับเป็นเวอร์ชัน mobile เนาะแต่ว่าในอนาคตก็จะมี พี ซี ลงมาแน่นอนครับทุกคนเมื่อเปิดให้บริการเป็นทางการนะครับ อ่าแต่นี้เป็นเพียงเซิร์ฟ beta ครับเราเล่นแบบชิวๆไปก่อนนะฮะเห็นไหม นี่ปรับ เอช ดี นะครับเข้ามาตรงเมนูนะแล้วก็ตั้งค่าเนาะแล้วก็ปรับครับหน้าจอนี่เห็นไหม อ่าแค่นี้เลยนะครับมีฟิลเตอร์ด้วยนะโอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับยังไงก็ไปลองตั้งค่ากันดูถ้าอยากเล่นนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับเข้าไปดูภายในเกมกันแล้วกันนะว่าเกมใหม่ของ Garena เนี่ยจะโหดขนาดไหนนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับรับรองครับถูกใจคนเล่น MMORPG แน่นอนนะครับแล้วดูแค่ดูภาพดินะครับเราสามารถแต่งตัวละครได้ด้วยนะทุกคนอันนี้ผมก็แต่งมาแล้วนะครับเอาแบบชิวๆเลยแล้วกันนะเออ อ่าประมาณนี้ก่อนนะครับโอเค อันนี้เท่แล้วนะครับสำหรับผมนะสร้าง character นะคือแล้วแต่คนเลยนะครับคือมีเยอะมากนะครับเดี๋ยวไปดู skill กันนะภายในตัวเกมนะว่าจะเท่ขนาดไหนนะครับ อ่า โอ้โหดู ดูผมบินโคตรเท่นะครับ ไปแล้วนี่ โคตรเท่ครับ อ่า คือระบบเกมมันเยอะมากเลยนะคนไม่ว่าจะเป็นสร้างปาร์ตี้นะครับจัดทีมกับเพื่อนได้นะครับแล้วก็ quest เนื้อเรื่องสุดประทับใจนะครับ dungeon PVE นะครับแล้วก็ระบบ PVP ที่สู้กัน หนึ่งหนึ่ง ก็มีนะครับคือระบบ PVP ไม่ได้มีแค่ หนึ่งหนึ่ง อย่างเดียวนะทุกคนเลเวล ยี่สิบห้า เราจะปลด PVP หนึ่งหนึ่ง ใช่ไหมแล้วก็จะมี เอ่อระบบ Battle Royale นะครับเน้นทีมเวิร์กเน้นกลยุทธ์ของทีมอะนะครับจะเปิดตอนเลเวล สามสิบสอง นะอ่า คือแบบ อารมณ์แบบ Free Fire ทุกคนนะครับ Battle Royale นะก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับแล้วก็จะมีเปิดระบบ PVP ห้า วี เอส ห้า นะอันนี้เนี่ยจะเปิดตอนเลเวล สามสิบห้า นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรม Guild Tournament คือแบบเยอะมากๆเลยยังไงก็อยากให้ลองเล่นนะครับตอนเกมเปิดนะ อ่ะแล้วก็ตัวเกมนี้นะครับ มีทั้งหมด หก อาชีพหลักด้วยกันนะครับทุกคนก็จะมีนักล่านะครับผู้คุ้มกันนักสำรวจนะครับปราชญ์ นักปรุงมือปราบนะอันนี้คืออาชีพนะครับทุกคนอ่า อาชีพที่เป็นอาชีพรองมานะครับทุกคนประมาณนี้นะส่วนอาชีพหลักๆเลยนะครับอาชีพหลักๆก็จะสามารถดูได้ตั้งแต่ต้นเกมที่เขาให้เลือกนะไม่ว่าจะเป็นกระบี่นะครับล่มพัดนะครับทวนนะครับหรือหมัดนะครับทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับผม อ่าอันนี้ผมก็ขออนุญาตข้ามเนื้อเรื่องไปเลยแล้วกันนะ มา พามาสู้ดีกว่านะครับทุกคน นี่เลย มา ภาพโคตรเท่นะครับ ภาพสวยมาก นี่ครับโอ้โหนี่แล้ว combo skill ครับ แต่ combo ต้องฝึกนะคือต้องฝึกอะฮะเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ มีกลิ้งหลบนี่ เฮ้ยเล่นได้มันๆเลยเอาจริงอะเล่นกับเพื่อนนี่แบบคือมันนะครับ โอ้โห หลบ นี่เราก็หลบนะครับ มา อันนี้ผมเล่นสายพัดนะทุกคน เออ โอเค เรียบร้อยครับ อ่ะ วันนี้มาบอกคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ให้แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับ อย่างที่บอกไประบบ PVP คือมีเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็มี สี่สิบ วี เอส สี่สิบ อันนี้จะเปิดตอนเลเวล สี่สิบห้า นะ ตีกันมันเลยนะครับ ระบบ clan ระบบ rune มีหมดครับ ระบบสร้างอุปกรณ์นะครับ dungeon นะครับ มีหมดเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ อ่า ทิ้งลิงก์ Garena Moonlight Blade ไว้ให้นะครับ เป็นลิงก์หลักของเขานะครับ แฟนเพจ Facebook Garena Moonlight Blade เนาะ ยังไงก็ไปติดตามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารนะครับ หรือว่าข้อมูลต่างๆนะครับ ก็ไปติดตามกันได้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคน โอเค นี่ก็พามาแบบน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ วันเปิดวันแรกนะ ก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับ ก็สามารถไป เล่นได้นะ สำหรับใครที่ลงทะเบียนไว้เนาะทุกคน อ่ะ นี่เลยนะครับ เอาเลยครับ Garena Moonlight Blade ครับ ก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยครับ เดี๋ยวคลิปต่อมานะครับ ก็จะมาแนะนำอาชีพต่างๆแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในตัวเกมนะครับทุกคน นี่กิจกรรมต่างๆเนาะ รับชม stream นะครับ ประมาณนี้เลยเนาะทุกคน นี่ครับ เห็นไหม ก็มีคนเข้ามาเล่นเยอะมากๆเลยนะ ดูจากเมื่อกี้นะครับ เนี่ยเต็มเลยนะครับ โอ้โห อย่างนี้ต้องรีบไปปั้นและไปฟาร์มก่อนนะครับทุกคน ให้เลเวลมันไกลๆนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ผมเลเวลสองอยู่เลยนะ เห็นไหม สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ